วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บังมาแย้วเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับรายการถ้าเราในวันนี้นะครับอยากจะบอกว่ามันพิเศษวิเวกวิโหมมากเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้ทำการถ่ายกันเฉพาะแค่ห้องของพี่บังเว้ยแต่ว่าวันนี้เราจะไปทำการถ่ายกันที่นอกสถานที่นั่นก็คือที่โออิชิบุฟเฟ่ แล้วทำไมต้องไปที่นั่นนะก็เพราะว่าวันนี้นะครับผมพี่บังเนี่ยโดนป้าของพี่บังเนี่ยบังคับขู่เข็นเข็นใจ บอกว่าให้พาไปเลี้ยงโออิชิบุฟเฟ่หน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูแล้วก็ไปถ่ายทำว่าการกินโออิชิบุฟเฟ่ภายในระยะเวลาสองชั่วโมงสิบห้านาทีของพี่บังเนี่ยพี่บังจะสามารถถลุงแล้วก็กินได้ทั้งหมดกี่จานไม่เอาดิกี่จานมันธรรมดาไประดับเรามันต้องนับแบบว่ากี่ชิ้น โดยพี่บังจะมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับแล้วว่าเวลาที่พี่บังกินอะไรไปเนี่ยพี่บังก็จะทำการจดเลยว่าอย่างเช่นแบบว่ากินเนื้อไปแล้วห้าจานมันทั้งหมดกี่ชิ้นกี่ชิ้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในระยะเวลาสองชั่วโมงสิบห้านาทีเนี่ยพี่บังคนเนี่ยคนธรรมดาเดินดินติดดินเนี่ยพี่บังสามารถกินได้ทั้งหมดหรือว่าถลุงเขาได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วมันคุ้มค่าไหมค่าหัวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย อันดับแรกที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่หนึ่งก่อนเลย แล้วก็เป็นเต้าหู้ กุ้งก็มา เนื้อวัวก็เอาจานสีดำของโออิชิบุฟเฟ่เนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อวัวนะครับที่บังจะไม่กินหมูอันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อวัวทั้งหมดเลย กุ้งเพิ่มอีกจาน เนื้อวัวอีกหนึ่งเนื้อวัวอีกสอง แล้วก็ของแก้มเป็นผักนะครับ
Premium Beat dot com.
และนี่ก็คือเซตแรกของพี่บางนะครับทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วยสิบสามจานหรือถ้าเราจะนับเป็นชิ้นนะครับกุ้งพี่บางกินไปทั้งหมดหกตัวเนื้อพี่บางกินทั้งหมดสิบสามชิ้นเต้าหู้สามลูกชิ้นหนึ่งผักบุ้งทั้งหมดยี่สิบสองไข่หนึ่งสาหร่ายหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดทั้งหมดสี่สิบสามเม็ดอันนี้ก็คือรอบแรกที่กินนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูต่อรอบสองตอนนี้ก็สั่งชุดสองแล้วนะครับได้เนื้อมาทั้งหมดห้าจานเห็ดเข็มทองหนึ่งจานผักกาดขาวหนึ่งจานสามชิ้น
Want me do my two step.
เอ๋ถึงบ้านแล้วจ้า ไม่ต้องงงนะครับว่าอุตส่าห์ไปถ่ายนอกสถานที่ทั้งทีทำไมอยู่ๆมาวนกลับมาที่บ้านอีกคือตอนไปถ่ายเนี่ยไม่ได้ดูว่าเมมมันเต็มคือถ่ายไปได้ประมาณ สองสาม ช่วงแล้วแล้วก็ไอช่วงสุดท้ายเนี่ยช่วงที่จะแบบว่าจะมาทำการสรุปเนี่ยเมมเต็มแล้วคือกล้องมันไม่แจ้งเตือนนะเว้ยว่าเมมเต็มอ่ะก็คือมันก็อ่านอัดอัดอัดอ่านอย่างนั้นแหละแต่คือมันไม่บันทึกไงกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็คือมานั่งจุมปุ๊กจุ่มตูดอยู่ตรงนี้แล้ว อุตส่าห์ไปถึงข้างนอกเลยจะต้องมาปิดรายการด้วยในบ้านเนี่ยอ้าวโอเคก็ถือว่าปิดรายการอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปทั้งหมดนะครับว่าวันนี้พี่บางเนี่ยกินบุฟเฟ่ชาบูภายในระยะเวลาสองชั่วโมงเนี่ยกินอะไรไปบ้างแล้วกินไปเท่าไหร่พี่บางกินกุ้งไปทั้งหมดสองจานหรือหกตัวกินเนื้อไปทั้งหมดสี่สิบแปดจานหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสามชิ้นกินเต้าหู้ไปทั้งหมดหนึ่งจานหรือสามชิ้นกินลูกชิ้นไปทั้งหมดหนึ่งลูกลูกชิ้นที่มันจะตั้งอยู่บนเต้าหู้อะ แล้วก็กินผักบุ้งไปทั้งหมดสี่จานหรือสี่สิบสามก้านกินไข่ไก่ไปหนึ่งกินสาหร่ายไปสี่กินข้าวโพดไปทั้งหมดสองจานหรือแปดสิบหกเม็ดกินผักกาดขาวไปหนึ่งจานหรือว่าสามชิ้นกินเห็ดเข็มทองไปหนึ่งจานหรือประมาณหกสิบสามหน่อกินน้ำไปทั้งหมดสามแก้วกินชูชิไปประมาณหกชิ้นกินไอติมไปประมาณสองลูกและสุดท้ายก็คือกินลูกอมล้างปากไปสองเม็ดด้วยกันครับผมนี่ก็คือยอดสรุปรวมของคนธรรมดาอย่างพี่บางที่ไปกินบุฟเฟ่นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ก็คือกินได้เท่านี้และสำหรับเพื่อนๆถ้าไปกินเนี่ยก็ลองเอากระดาษไปจดว่าตัวเองเนี่ยกินไปทั้งหมดกี่จานกี่ชิ้นอะไรจะได้รู้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ